สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์พลอยนะคะ วันนี้เป็นวิชาการเขียนเว็บไซต์ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ วันนี้เว็บไซต์ที่อาจารย์จะมาแนะนำก็คือเว็บไซต์โรงเรียนหรือเว็บไซต์การศึกษานะคะ อันนี้อาจารย์ก็เลือกไปที่ education นะคะเข้าไปที่วิกแล้วก็เลือกการสร้างเว็บไซต์แบบโรงเรียนนะคะเผื่อมีใครอยากลองเขียนเว็บโรงเรียนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการที่เราจะใช้วิกเข้ามา เขียนเว็บไซต์โรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียนควรจะมีอะไรบ้างนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโลโก้โรงเรียน ก็ก็สมควรจะมีใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีรูปเด็กนักเรียนในโรงเรียนเรา หรือว่าภาพกิจกรรมภายในบรรยากาศภายในโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อนักเรียนเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกี่ยวกับนักเรียนในโรงเรียนเราหรือว่าจะเป็นการความด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับนักเรียน แล้วก็มีรูปการเรียนการสอนเห็นไหมคะ บรรยากาศภายในการเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ก็ได้หรือรางวัลต่างๆ ที่นักเรียนเราควรได้รับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อ Facebook YouTube Twitter Instagram นะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมใส่เข้าไปในเว็บไซต์โรงเรียนเราได้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะอ่ะ about เกี่ยวกับอะไร อันนี้เราอาจจะเป็นเกี่ยวกับการเรียนการสอนเกี่ยวกับอาจารย์ห้องต่างๆ อะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ อาจจะเป็นแนะนำอาจารย์ ว่าอาจารย์แต่ละคนอยู่เกรดไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ว่าโรงเรียนของเรามีกี่คนเห็นไหมคะว่าเขาใส่การช่องทางการติดต่อทุกหน้าเลยเขาใส่เพื่อที่เวลานักเรียนเข้าใช้นะคะ ก็จะได้ใช้ได้ง่ายๆนะคะอ่ะ admission เราอาจจะใส่รายละเอียดเกี่ยวกับการ admission เข้าไปในเว็บไซต์โรงเรียนก็ได้นะคะอืมการตอบคำถามต่างๆ แล้วก็การติดต่อ การเรียนล่ะ การเรียนเป็นยังไง หรือว่าใครอาจจะเพิ่มเติมเมนูตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เราสามารถใส่บรรยากาศคลาสเรียนของเราได้ ห้องต่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ใส่ช่องทางการติดต่อ อีเวนต์ล่ะ อ่า เรามีอีเวนต์อะไรบ้าง เราก็สามารถใส่เข้าไปในเว็บไซต์เราได้นะคะ เช่นวันนี้มีกิจกรรมอะไร เดือนหน้ามีกิจกรรมอะไร นักศึกษาก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เมนูนี้ใครอาจจะไม่มีก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ การตกแต่งเว็บไซต์ก็คือแล้วแต่เราเลย เว็บไซต์เอ่อเว็บไซต์โรงเรียนนะคะ ควรจะมีสีที่เรียบง่ายดูง่ายนะคะ ตัวหนังสืออาจจะไม่ต้องเยอะเท่าเขาก็ได้นะคะ อาจารย์คิดว่ามันเยอะไปแล้วก็จะไม่มีนักเรียนคนไหนอ่านนะคะ เวลาเราเขียนเว็บไซต์เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ ก็คือไม่ควรมีหนังสือตัวหนังสือเยอะนะคะ แต่โดยรวมพื้นฐานที่เขาให้มา pattern ที่เขาให้มาก็คือถือว่าโอเคแล้วนะคะ นักศึกษาอาจจะเอาไปปรับแต่งนิดหน่อยได้นะคะ แต่ว่าเว็บไซต์โรงเรียนก็คือควรยึดตามที่เขาให้มาเนาะ ที่เขาให้ต้นแบบมา เว็บไซต์โรงเรียนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มันก็จะประมาณนี้ก็คือเรียบง่ายเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็เน้นเน้นช่องทางการติดต่อนะ เน้นการตอบคำถามนะคะ เพื่อที่จะให้มีการสื่อสารได้ระหว่างนักเรียนกับอาจารย์หรือว่าผู้ปกครองกับอาจารย์นะคะ ค่ะเว็บไซต์โรงเรียนก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์ก็จะมาแนะนำเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ งานเดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้ในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ส่งก่อนเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะคะ